ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่องเสถียรใจกลางดุกอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาดู การ ไส้การทำปลาทู ปลาทูยักษ์ครับ หรือ พ่อปลาทู อุ้ยปลาทูข้างเหนือห้องอุ้ยปลาทูครับ ใหญ่จริงๆนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆก็ดูนะครับ นี่ครับ ใหญ่ไหมครับนี่ครับ ตัวละครึ่งกิโลนะครับนี่ ใหญ่จริงๆนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆดูนะครับนี่ฮะ นี่เป็นปลาของ ปลาโอมานนะครับนี่ ใหญ่มากครับนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมเพื่อนๆดูนะครับ สองตัวนี้กิโลกว่านะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิทำ ปลาตัวนี้นะครับ และจะ ทำการไส้ปลาทู ตัวใหญ่ครับปลาเล็กก็มีนะครับ นี่ตัวเล็กครับ นี่เป็นปลาสามนะครับ เป็นปลาใหญ่แล้วก็มี ตัวใหญ่จริงๆนะครับวันนี้ผมมา ทำ นี่ ใหญ่ไหมครับท่านผู้ชมเพื่อนดูนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับนี่ดู นี่ครับ ใหญ่มากนะครับนี่ สองกิโลนี่สองตัวนี้กิโลกว่านะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับตอนก่อนอื่นเราต้องแช่น้ำก่อนนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆแช่น้ำให้มัน ตัวนิ่ม เราถึงจะควักไส้ได้นะครับท่าน ครับ ก่อนรับชมคลิป ฝากกดติดตามช่องเสถียรใจกลางดุกด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำ คลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เรามารับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็เปลี่ยนน้ำก่อนนะครับนี่ครับ เปลี่ยนน้ำ เพราะตอนนี้เขาแข็งอยู่นะครับมันแข็งแข็งมากนะครับ เราต้องเปลี่ยนน้ำให้ เนื้อเนื้อปลา เนื้อปลามันนิ่ม นี่ครับ เปลี่ยนน้ำบ่อยๆให้เนื้อให้ปลาเข้ามันนิ่มก่อนนะครับ เราถึงจะควักไส้ได้นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับมันจะทำให้เนื้อปลามันนิ่ม แล้วเราจะได้ควักไส้ออก เคล็ดลับเออเคล็ดลับ ที่ทำให้ปลามันนิ่มเร็วเราต้อง นี่ครับ นี่ ต้องงัดที่เหงือกของตรงนี้ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆดูนะครับ งัดแช่น้ำ ถ้าทำอย่างนี้ ปลามันจะนิ่มไวนะครับ นิ่มเร็ว อืม แกะตรงนี้ออกก่อน แกะเลยไม่ต้องกลัวมันเจ็บ นี่ครับ เพราะถ้าเราทำงี้น้ำมันจะซึมเข้าตรงนี้ครับมันทำให้ปลามันนิ่มเร็วครับนี่ เคล็ดลับ ใหญ่จริงๆชุดนี้ปลา นี่ครับ ก็เปลี่ยนน้ำอีกครับ ตอนนี้เนื้อก็ยังแข็งครับเรา ควักไส้ไม่ได้ครับตรงนี้แข็งอยู่นี่ ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆก็ โอ้ ตัวใหญ่จริงๆ ปลาทูใหญ่ปลาทูใหญ่ปลาทูยักษ์ เนื้อนิ่มอร่อยมากครับ เดี๋ยวรอให้มัน เนื้อนิ่มก่อนนะครับแช่ไว้สัก พักก่อนนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ